เอาโดนเสือครับ หันหน้ามาให้บักหลายครับ เข้าป่าแล้ว โอ้ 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 ดึงสู้ไว้ก่อนครับ ตอกนี้ <laughs> บ่ไหว ปล่อยบ่ได้ครับ เลิกแฮง บักหลาย บักหลาย โอ้ย โอ้ หลุดแล้วปลานี่ ยังอยู่อยู่ โอ้ หลุดแท้ตานี่ ดังปัดเลย โอ้ย มันมีแต่หลุดกับหลุดแท้วะ ปาดแรกก็หลุด ปาดสองก็หลุด บ่ เอายังอยู่อยู่ นี่ว่าจะหลุด ยังอยู่อยู่ครับ ยังอยู่อยู่ โอ้ย ปลาเขามันอย่างนี้ครับผม แต่เสียดายครับ แล่นออกไปผลบุญเลย โอ้ แต่เสียดายจัง เอ้า ตั้งกล้องไว้ก่อน โอ้ย ดอกแรก บักหลายครับ ใส่บ่ใหญ่ดอก อยู่ดอก หันหน้าตรงมาอย่างดี มันจะบ่ถืก ยิงไกลเติบ ถืกให้ตัวนี้ อยู่ครับ คือเป็นมิดกระบาดดึงเข้ามา เพิ่งย่างเข้าหมายมานี่ครับ เห็นปลาขึ้นก็ยืนใส่เลยครับ หาหม่องขึ้นบันได ว่าสิขึ้นหางเก่าอยู่นะ คือว่า กบๆ อยู่เด้ล่ะ โอ้ย ว่ามันหลุด ไล่ใส่โลครับ โอ้ย เขาไต่ข้างสอดออกหลัง จังหวะเพิ่นงาบพอดีที่ละ ระยะประมาณ 20 เมตรครับนี่ สวยงามเลยครับ ขออนุญาตเก็บปลากันนะบัดทีนี้ ขึ้นห้างนั่งลุ้นต่อเลยครับ หลังจากที่เราลำตัวแรกไปแล้ว เพิ่งเข้าหมายมาครับ 4-5 มื้อแล้วบ่ได้ออกหมาย ฝนตก ตกหนักครับ น้ำขึ้นมีประมาณเมตรหนึ่งแล้วครับ มาขึ้นหมายบางแรงแล้วนะครับนี่ ห้างก็ที่พังแนวพังแนวแล้วครับ ที่มันเข้ามาสินะครับ ปลาตื้นๆ นี่แหละครับ แต่เพิ่นตื้นน้ำใหม่เข้ามา ว่าน้ำเพิ่งขึ้นมาครับ ตะกี้มันแห้งครับพี่นี่ มาหอดก็เห็นก็ได้ จิบเท่าแรกครับเท่าสองก็ขึ้นมาอีกก็ใส่เลยครับ เปิดกล้องไว้ท้าเลย ถือว่ามันอยู่ครับมื้อนี้เข้ามาก็ได้ยิงรถ นั่งดุน เบิ่งตัวนี้ครับ ว่าเพิ่นสิสอดมาบ่นี่ ที่คือว่าครับ ว่าตอนผมเอาปลาเข้ามาเห็นแล่นออกไปอยู่ครับแต่เข้ามาในตอนใดผมก็บ่เห็นคือกัน ไปครับนั่งดุนกันเลยครับบัดทีนี้ ปลานิลเข้ามาแล้วครับผม หันหลังให้ อุ้ยผมยิงพลาดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ถือทำไมซัวแต่ว่า โอ้ยปลาหันคางไงครับ โคตรเสียดายเลย โอ้ย เอาไม่ไม่บ่เนาะบาดทีนี้ เอาละครับ หลังจากนั่งอยู่พักไง บ่เห็นเขามาเขาก็สำรวจไม้ต่อครับ ไปเบิ่งไม้ทั้งหน้าก่อนนะครับ มันที่คำก่อนน้ำมันนี่ <laughs> เสียดายอยู่ครับ เห็นสาโพด ไปครับ ไปไม้หนาเรื่อยๆครับมื้อนี้ เห็นจุดๆใดเอาจังมามือหนาครับ มือตัวนี้เอาไว้มือหนาจังมาเบิ่งไม้ครับ เพราะว่าเพิ่นตื่นลงไปแล้วครับ บ่เห็นเขามาเลยครับ ไปครับ เจอกัน ไม้หนาครับ ไม้สุดท้ายครับ งามขึ้นมาหน่อยหนึงแล้ว ไม้ห่างห้อยแล้วครับ นี่มาสำรวจเป็นไม้สุดท้ายครับไม้นี่ค่ำแล้ว4 โมง พอกันทั้งไม้เลยครับว่าจะเห็นตัวบ่ครับมื้อนี้ ไปครับ ค่ำแล้วฟ้าวแน่ครับมื้อนี้ฟ้าวฟ้าว เดี๋ยวครับ รอกันเข้ามาใกล้ๆครับโอ้ยลงลึกครับ โอ้ยปลาลองลึกครับพี่น้อง โอ้ยของในปลา หันหลังให้ครับ หมุนติ๋วเลยครับดอกนี้ คิดว่าสิถืออยู่นะครับหมุนเนี่ยนี่ หรือบ่ถือ แนวไหน สายคือบ่ดีบ่ตีหยังเลยเอาถืออยู่ครับแล่นเอาบัดนี้ โอ้ย เข้าหัวจังมังเลยครับ เห็นแป๋วแล้ว โอ้นึกว่าสิบ่พอแล้วครับมื้อนี้ สิค่ำแล้วแม่ ใส่บ่นี้ครับใส่กำลังงามเลยครับ แต่ว่าติดเต็มบ่แต่ว่าถือหัวแน่นอนครับ เห็นแป๋วอยู่หัวอยู่ครับ เห็นลอยมาแต่ไกลเลยครับ ผมว่าเพิ่นสิไปแล้วโอ้ยตายยังแห้งอยู่ ต้องปล่อยครับเดี๋ยว บ่ไหวครับ หน่อยก็ใหญ่ก็ต้องปล่อยไปก่อนครับ เพราะยานติดมินนะครับ โอ้ติดเต็มอยู่ครับเนี่ย โอเคโอเคเบิดแห้งเถอะคำแล้วครับ โอ้ โอ้ เช็คไม้ครับมือนี้ หลังจากห่างหายไป4-5 มื้อครับฝนตก ติดโอ้เข่าตาอยู่ครับ ดอกนี้ เป็นนินใส่งามๆครับ ใส่โล่ใส่โล่ คำจังร้อยเห็นโอ้ผมว่าจะบ่มาขึ้นแล้วทีแรกผมเป็นทางผ่านอยู่ครับเลยแวะมาเบิ่ง แวะมาก็โอเคครับผม หมาเนี่ยครับ ดอกนี้ สาวขึ้นมาเลย ใส่โล่อยู่ครับผม โอ้ ใส่โล่เข้าเบ้าตาโอ้ยเข้าเบ้าตาออกกลางแก้มครับพี่น้องเอ้ย เกือบบ่อยู่ครับ ครับ ปลา อย่างสวยงามครับ โอ้ จนคำครับ เสียครับเห็นแต่อยู่เพียครับผมขึ้นปืนเปิดกล้องเดียวหาบ่เห็นครับ มันเนี่ยเห็นอยู่พี่อีกเทีนึง ถือว่าโชคดีครับ <laughs> ว่าจะบ่มีแต้มแล้วครับ โอเคครับมาญาติเก็บปลากันจะเข้าครับ เอาจนค่ำจนมืดครับมื้อนี้พี่น้อง6 โมงกว่าแล้วครับ บรรยากาศก็ครึ้มฝนมาแล้วครับ บ่ได้ออกไม้หลายมือครับ ฝนตกมา4-5 มื้อก็ มื้อนี้ก็เลยย่างอ้อมล่องเมืองครับบ่แม่นย่างหรอกครับขี่รถอ้อมครับ อ้อมแล้วครับตั้งแต่ช่วงหน้าอ่างเลาะไฟนี่ครับ รอบเบิดแล้วครับไฟนี่ ขึ้นมาหลายไม้อยู่ครับมื้อนี้จนว่าค่ำครับ ก็ได้จะดูตั้งแต่ ไม้ที่เราเคยมันแหละครับไม้ประจำมันละแต้มแรกครับ ยืนฟังยิ่งเลยครับตัวนี้ <laughs> มุมีหมองขึ้นบ่ทันขึ้นครับไปหอดบ่ทันขึ้นอยู่ หาหมองขึ้นบ่ทันหาหมองขึ้นนี่ครับ ไปหอดก็เห็นก็ ยกใส่เลยครับผมจิบน้ำเที่ยที่สองครับนี่ มาไม้สุดท้ายครับปลานิ่นใส่โลกว่าครับประมาณโลครึ่งครับนี่ปลาตัวนี้ เกือบบ่ทันครับ โชคดีเพิ่นเขามาฟังให้ครับ แล้วก็จังออกไป ปลาหันหลังให้ตัวนี้ครับยิ่งลักษณะนี้ครับเขาบอกตา <laughs> ทะลุออกปากนี่โอ้ยเจ็บบ่อยู่ครับผมถ้าอยู่ถือบงเหนียวครับ ก็คือจะมีสองแต้มเท่านี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ออกมาสำรวจหมายครับ หลังจากที่บ่ได้มาหลายมื้อครับ ฝนตกครับ น้ำก็ขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าในท่วมพื้นที่นี้อยู่ครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม จักสิตกบ่ตกครับมื้อแลงนี่ เอาละครับ ค่ำแล้วมื้อนี้ ไปก่อนครับ อยู่บ่ได้แล้วครับ มีมื้อนี้แหละครับ เลาะจนค่ำจนมืด <laughs> แต่ก็ยังดีอยู่ครับ หมานอยู่ครับมื้อนี้ ไว้มาแก้มือกันคลิปหน้าครับ ตัวนี้ เห็นปลาหลายอยู่ครับ ชะโดกับปลานิลครับ พอได้อยู่ พอเห็นอยู่ครับ ไม้นี่ปลาเข้าแล้วครับ แต่ไม้อื่นนั่นบ่ปานใดครับ ไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ สองแต้มสวยๆครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ